เป็นหนังนะครับ เราก็จะ ใช้เวลาทอดนะฮะส่วนที่เป็นเนื้อ สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะฮะพอดีเรา ไปเจอหมูนะครับในตู้ฟรีซนะฮะในช่องฟรีซนะฮะแบบนี้นะเป็นเนื้อหมูนะครับแล้วก็ติดกับหนังด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ หมูกรอบกันนะครับ หมูกรอบนะฮะเดี๋ยวเราดูนะครับว่าขั้นตอนเป็นยังไงขั้นแรกสุดนะครับตอนนี้เราก็เอาหมูมาแช่น้ำก่อนนะครับเนาะดูนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะต้มนะฮะต้มเนื้อหมูนะครับ ที่ติดมากับหนังนี่แหละนะครับ เราก็จะต้มหมูนะฮะ 80% นะครับเดี๋ยวเราลองดูกันนะครับว่า เราจะต้ม ให้เนื้อหมูแล้วก็หนังหมูเนี่ยเกิดความนุ่มก่อนนะครับเนาะ ครับเมื่อเราต้ม ในส่วนที่เป็นหนังนะฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเราก็พลิกนะครับ พลิกให้เป็นส่วนที่เป็นเนื้อนะฮะเราลงไปนะครับ เราก็จะพลิกนะฮะส่วนที่เป็นเนื้อของหมูนะฮะเอาลงไปนะฮะ ลงไปต้มนะครับ ครับ เมื่อสุกนะฮะได้ที่ระดับหนึ่งแล้วนะฮะประมาณ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะทำหมูนะครับ ขึ้นมาจากน้ำนะฮะเราก็จะปิดนะครับ น้ำปิดไฟนะฮะ ให้หมูนะฮะ สะเด็ดน้ำนะครับ เราก็จะเอาหมูนะฮะขึ้นมาก่อนนะครับ รอให้เขาเย็นนะครับรอให้เขาเย็นก่อนนะครับ ครับ เมื่อหมูมีความเย็นเรียบร้อยแล้วนะฮะขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะเอาหมูมา เจาะนะฮะเจาะรูแบบนี้นะฮะโดยใช้ส้อมนะครับ แทงลงไปนะครับที่ตัวของหนังหมูนะฮะ ในส่วนที่เป็นหนังนะครับเราก็จะจิ้มนะฮะ จิ้มเพื่อให้เนื้อหมูนะฮะมีในส่วนของหนังหมูเนี่ยมีเกิดรูนะครับ เพื่อที่จะให้ น้ำนะฮะ น้ำมันนะครับหรือว่า เกลือแล้วก็น้ำส้มนะฮะ ที่เราจะต้องได้ใช้นะฮะ แทรกลงไปในตัวของ หนังหมูนะฮะ เราก็จะทำการ จิ้มแบบนี้นะครับ ให้เยอะที่สุดนะครับเพราะว่า ในส่วนของ ตรงนี้นะฮะจะเป็นช่องที่เราสามารถที่จะนำ น้ำส้มนะฮะน้ำส้มสายชูเนี่ย ลงไปนะฮะ ลงไปในเนื้อนะฮะ ซึ่งน้ำส้มเนี่ย จะทำให้หมูนะฮะ หนังหมูเนี่ยเกิดความกรอบนะครับมากที่สุดนะฮะ ครับขั้นตอนต่อไปนะฮะเราก็จะใช้เกลือนะฮะโรยนะครับตรงนี้นะฮะ เราก็จะใช้เกลือนะฮะโรยลงไปนะครับที่ หนังหมูนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะคลึงนะฮะหรือว่านวดนะครับ ให้เกลือนะครับลงไปในส่วนของ เนื้อหมูนะฮะหรือว่าหนังหมูเนี่ยให้มากที่สุดนะครับ ในการที่เราจะคลึงนะครับ ให้เกลือนะครับลงไปนะฮะ ต่อไปนะฮะเราจะบั้งนะฮะ บั้งหมูให้ได้ตามขนาดที่เราต้องการที่จะเอาไปทอดนะครับ อันนี้ก็เราจะแบ่งเป็น2ส่วนแบบนี้นะครับเราก็จะแบ่งเป็นแบบนี้นะฮะให้ได้พอดีกับ กระทะนะฮะที่เราจะทอดนะครับถ้าทอดเป็นชิ้นใหญ่ครั้งเดียวเนี่ยก็จะทำให้ หมูนะฮะไม่สุกนะครับหรือว่าสุกเนี่ยเฉพาะด้านข้างนะฮะข้างในจะไม่สุกเลยนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับ ที่เป็น เนื้อหมูนะฮะ อันนี้เมื่อเรา ทำตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะ บั้งนะฮะบั้งหมูนะฮะ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะใช้น้ำส้มสายชูนะครับ ในการที่เราจะเอาเนื้อหมูนะฮะ จุ่มลงไปนะครับ เราจะใช้น้ำส้มสายชูนะครับเทลงไปใน แบบนี้นะครับ โดยที่น้ำส้มนะฮะให้สูงลงมาประมาณให้สูงขึ้นมานะฮะ มีความสูงของระดับน้ำเนี่ยระดับน้ำส้มเนี่ยนะฮะประมาณสัก ครึ่งเซนนะครับครึ่งเซนนะฮะเสร็จแล้วเราก็พลิกนะฮะ แล้วก็ พลิกหนังหมูนะครับ จุ่มลงไปนะครับจุ่มแบบนี้เลยนะฮะ จุ่มลงไปนะครับโดยที่จะใช้หนังนะฮะ ให้โดน น้ำส้มนะครับ นะครับ ในลักษณะนี้เลยนะครับหมูนะฮะ เหมือนกับเราจะใช้วิธีการก็คือเอาหนังหมูนะฮะแช่ในน้ำส้มนะฮะ หนังหมูแช่ในน้ำส้ม ก็ เราจะแช่ไว้นะฮะประมาณสัก1 นาทีนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็เอาหนังหมูเนี่ยไปตากแดดนะครับแล้วก็ไปตากให้แห้งที่สุดนะครับ เราก็จะใช้แดดนะฮะเป็นตัว ทำให้ความชื้นนะครับในหนังหมูนะฮะแล้วก็ในเนื้อหมูเนี่ยหายไปนะครับโดยที่เราจะตากแดดแบบนี้ประมาณ4 ชั่วโมงนะครับก็ตอนนี้ประมาณ 11 โมงนะฮะก็ประมาณบ่าย 3 โมงนะครับที่เราจะ นำหมูไป ทอดหรือว่าไปอบแล้วแต่นะครับอันนี้เราก็สามารถที่จะ นำไปใช้งานได้เลยนะฮะอันนี้เราตากแดดก่อนนะครับ ครับตอนนี้เมื่อเราได้หมู ที่ตากแดดเรียบร้อยแล้วนะครับ ความแห้งนะฮะของเนื้อนะฮะ ก็จะตรงมันเนี่ยนะฮะก็จะแห้งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แห้งไประดับหนึ่งนะครับต่อไปนะครับเราจะมาอบนะฮะด้วยเตาอบนะฮะ ด้วยความร้อนนะฮะที่200 องศานะครับ200 องศาเราจะ อบไปประมาณ15 นาทีนะครับเพื่อให้ความชื้นนะฮะหรือว่าน้ำนะฮะ ต่างๆเนี่ย หมดไปนะครับแล้วก็น้ำมันก็จะหมดลงไปด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับ ใกล้จะ ครบนะฮะเวลาที่เราตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ คงจะใช้เวลาอีกนิดเดียวนะฮะในการที่เราจะอบนะฮะ ครับเมื่อเราอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวของ หมูนะฮะก็จะมีความกรอบนะฮะ ตรงนี้นะครับนิดหนึ่งแล้วนะครับเราจะสามารถที่จะเก็บมานะฮะ อันนี้ผมจะวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะเสด็จน้ำมันนะฮะเสด็จน้ำมันของหมูก่อนนะฮะ นี่เดี๋ยวเราจะ เอาไปทอดต่อนะครับ เราจะเสด็จน้ำมันของหมูตรงนี้นะครับ ทุกท่านลองสังเกตดูนะครับว่า ความเป็นหมูกรอบนะฮะ ด้วยสีสันหรือเนื้อนะฮะ ของหมูกรอบนะไม่ว่าจะเป็นเนื้อด้านข้างนะฮะก็จะ หอมแล้วก็มีความสวยงามนะครับอันนี้ยังไม่เสร็จนะครับยังไม่เสร็จทุกขั้นตอนนะฮะเดี๋ยวเราจะนำไปทอดอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่เราอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นขั้นตอนที่เดี๋ยวเราต้อง พักแล้วก็ลดความเย็นให้กับหมูก่อนนะฮะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะนำไปทอดนะครับสำหรับขั้นตอนการทอดนะฮะสีสันจะออกมาสวยงามยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับครับหลังจากที่เราได้ น้ำมันที่ร้อนแล้วนะฮะเราก็เอา หมูนะฮะใส่โดยที่เรามีน้ำมัน ที่น้ำมันแห้งไปหมดแล้วเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็เราจะใช้ส่วนที่เป็นด้านมันนะฮะ เอาไว้ด้านล่างนะครับแล้วก็ส่วนเนื้อไว้ข้างบนนะฮะเราจะทอดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทอดด้านหลังเขาก่อนนะครับ ทอดแบบนี้เลยนะครับ เพื่อไม่ให้เขาติดนะฮะ ทุกท่านลองดูตรงนี้นะครับ ดูความกรอบของหมูนะฮะ เราจะใช้เวลานะฮะทอดไม่นานเลยนะครับ เราจะทอดด้านหลังก่อนนะครับ ทอดด้านหลังก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะพลิกนะครับ พลิกมาอีกด้านหนึ่งนะครับทอดลงไปนะครับ ทอดแบบนี้เลยนะครับ เพื่อไม่ให้เขาติดนะฮะ ก็เป็นนั้นว่าเสร็จนะครับเราจะใช้เวลาประมาณ 4-5 นาทีแค่นั้นเองนะฮะในการทอดนะฮะ เห็นไหมครับว่า ส่วนที่เป็นกรอบของหมูเนี่ยจะสวยงามนะครับ